สิโนนะมาทุกักุสันธาสัมมาลเสนาปมาทิโนโกนาคมานาสันนมาตุพรามานาสหุสีมาตุกัสปัสนัมาตุเวปมุตตาสสะปฏิอังเีรสะสนนมมาตุสังกยปุตตาสสิริมาตุโยอิมังธรรมมะมเทเสส

อิตังเทวมนุสานังยังนามาสติโคตมะเวชชาจรณสัมปันนางมหันตังเวตาสารังเวชชาจรณสัมปันนางพุททางวันทามะโคตมะ